ถ้าคุณอยากพูดเก่งเข้าสังคมเป็นมีจิตวิทยา 3 ข้อที่คุณต้องรู้ก่อนออกไปคุยกับคน ข้อที่ 1 คนที่รู้ใจคนอื่นจะมีแต่คนอยากคุยด้วย สังเกตดีๆนะครับ คนที่มีเสน่ห์เนี่ยเขาจะรู้จักความชอบของคนตรงหน้ามากกว่า1อย่างเสมอ มันเลยทำให้ทุกครั้งที่เขาคุยกับใครเนี่ยบรรยากาศเลยไม่น่าเบื่อ แล้วไม่มีวันหมดเรื่องคุยครับ นึกภาพตามง่ายๆ วันนี้ถ้าคุณคุยกับเพื่อน 3-4 คน แล้วมันมีแต่เรื่องที่คุณไม่สนใจไม่รู้จัก มันจะน่าอึดอัดใจแค่ไหนครับ แต่ถ้าหากว่ามันมีแต่เรื่องที่คุณสนใจทั้งนั้นเลยอะสมมติคุณชอบเกี่ยวกับหนังภาพยนตร์ซีรีส์คุยเรื่องนี้จบอ่ะเฮ้ยมีคนโยนเรื่องอีกเรื่องนึงเข้ามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเผอิญว่าคุณชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพอดีเลย คุณก็แลกเปลี่ยนคุยกับเพื่อนได้ยาวไปอีก คุณเห็นไหมครับ ทุกครั้งที่คุณชอบคุยเรื่องอะไรเนี่ย คุณก็จะชื่นชอบบรรยากาศในการคุยครั้งนั้นด้วย มันเลยทำให้คนส่วนใหญ่อยากกลับมาคุยกับเพื่อน เพราะทุกครั้งที่มาคุยกันนะมันมีแต่เรื่องที่สนใจไปในทางเดียวกันหมดเลย ถ้าคุณเข้าใจจิตวิทยาเรื่องนี้ดีๆเนี่ย คุณจะเห็นดอกจันสำคัญมากๆที่ซ่อนอยู่ในเรื่องนี้ครับ หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณคุยกับใครเนี่ย แล้วคุณรู้จักเรื่องที่เขาชอบมากกว่าหนึ่งเรื่องเนี่ย ถ้าครั้งนั้นคุณคุยเรื่องที่เขาชอบประมาณ3ครั้ง3เรื่อง เขาจะกลับมาคุยกับคุณอีกครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือ คุณจะทำยังไงให้คุณรู้จักความชอบของเขามากกว่า1อย่างเยอะๆ มีจิตวิทยาที่ใช้งานได้จริงที่ผมได้เรียนมา คุณลองเอาไปใช้ดูครับ มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เขาบอกว่าถ้าคุณมีรายการทีวีเป็นรายการส่วนตัวเนี่ย คุณอยากให้มีช่องไหนบ้าง มันเป็นคำถามที่น่าคิดมากๆ รับรองได้เลยว่า ถ้าคุณถามคำถามนี้ คุณจะรู้จักความชอบใจของคนตรงหน้าเป็น10อย่างแน่นอน เพราะเขาก็จะเลือกดูแต่ช่องที่เขาชอบ อ่ะ สมมตินะ อย่างผมเนี่ยก็อยากจะให้มีช่องสอนการพูดในการเข้าสังคมเนี่ยสัก1ช่อง อีกช่องหนึ่งก็อยากจะให้สอนในเรื่องการตลาดการขาย ต้องทำให้ความรู้มันย่อยง่ายด้วยนะ น่าฟัง ฟังได้จนจบ อีกช่องหนึ่งอาจจะเป็นช่องหนังแนวต่อสู้ล้วนๆเลย ไม่ต้องเอาอย่างอื่นมา อีกช่องหนึ่งอาจจะเป็นแนวการ์ตูนดิสนีย์ เป็นแนวแบบการ์ตูนแรงบันดาลใจอ่ะ ผลิตออกมาเยอะๆ อีกช่องหนึ่งอาจจะเป็นการ์ตูนแอนิเมชันญี่ปุ่น ดูได้แบบยาวๆ ไม่ต้องรออาทิตย์หน้า อ่ะ เอาแค่นี้ก่อน คุณก็จะรู้แล้วว่า เฮ้ย ถ้าจะคุยกับคนคนนี้ มันจะง่ายขึ้นเยอะเลย เพราะว่าเราเห็นเรื่องที่เขาชอบเนี่ยมากกว่า1อย่าง พอทำได้แบบนี้ ไม่ว่าคุณจะพูดคุยกับใครเนี่ย คุณก็จะเข้าหาเขา ปฏิสัมพันธ์กับเขาได้ง่ายขึ้น และเรื่องที่สำคัญต่อมาก็คือ คุณต้องรู้จังหวะในการพูดให้ถูกใจคน เพราะการที่คุณพูดกับใครก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับการที่ต่างคนเนี่ยต่างมีกระเป๋าเป็นของตัวเอง แล้วเวลาที่เรามาเจอกันเนี่ย เราก็อยากโชว์ของในกระเป๋าของตัวเองใช่ปะ คุณลองดูภาพนี้ครับ ในขณะที่คนหนึ่งเนี่ยกำลังมีความสุขกับการหยิบของในกระเป๋าตัวเองขึ้นมาคุยครับ เนี่ยนะลิปสติกอันนี้โอเคมากเลย คุยจบเสร็จปุ๊บก็หยิบของชิ้นต่อไป ในขณะที่กำลังหยิบเนี่ยอยู่ดีไม่ว่าดีอีกคนนึงก็เอาของจากในกระเป๋าตัวเองขึ้นมาคุยบ้างทั้งที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังจะหยิบอีกชิ้นหนึ่งเลยแต่ก็โดนขัดจังหวะซะก่อนดังนั้นเวลาที่เราคุยกับใครก็ตามนะครับ จำไว้ว่าคนเราเนี่ยอยากโชว์ของในกระเป๋าของตัวเองทั้งนั้น อย่างน้อยๆควรให้เขาได้พูดคุยของเรื่องตัวเองจนหมดไปครึ่งกระเป๋าก่อนมีตัวอย่างคำพูดสั้นๆที่คุณสามารถเอาไปใช้งานได้ลองพูดประโยคนี้ดูครับช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้เราฟังหน่อยได้ไหมโอ้โหรับรองได้เลยว่าเขาจะเล่าเรื่องของเขาจะเทของของเขาเนี่ยมาแทบจะหมดกระเป๋าเลยแหละ จำไว้นะครับทุกครั้งที่ใครสักคนหนึ่งเริ่มเปิดปากคุยกับคุณเนี่ย เขาเริ่มหยิบเรื่องเล่าต่างๆในชีวิตมาคุยกับคุณเมื่อไหร่ มันจะเหมือนกับการที่เขาเริ่มเปิดซิปกระเป๋าและหยิบของขึ้นมาให้คุณดูเรื่อยๆนั่นแสดงว่า คุณได้รับความไว้วางใจจากเขาระดับหนึ่งแล้วนะ เคยได้ยินไหมครับเขาบอกว่าเวลาที่คุณได้รับความไว้วางใจจากใครเนี่ย มันจะช่วยลดความซับซ้อนเวลาที่คุณขอความร่วมมือจากเขา ยกตัวอย่างเช่นวันนี้สังเกตดูดีๆนะ ถ้าคุณเดินอยู่ในห้างหรือในที่สาธารณะเนี่ยแล้วคุณเห็นใครก็ตามคุณเดินเข้าไปเลย แล้วพูดกับเขาเลยนะว่า ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ ขอไลน์ก็ได้อะขอ Facebook ก็ได้อะคุณคิดว่าเขาจะให้ปะล่ะคือถ้าโดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ถูกขอเบอร์โทรศัพท์ก็จะทำหน้างงๆแล้วก็อาจจะมองว่าคุณมาจีบเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณมาเอาผลประโยชน์อะไรจากเขาถ้าหน้าตาคุณผ่านคุณก็อาจจะได้เบอร์ไปแต่พอมาดูกลับกันครับถ้าสมมติวันนี้ คุณเพิ่งรู้จักเขาเลย แล้วก็เข้าไปทำความรู้จักได้พูดคุยกันประมาณครึ่งถึง1ชั่วโมง แล้วค่อยขอเบอร์เขา คุณคิดว่าความเป็นไปได้ระหว่างเคสแรกกับเคสที่2เนี่ยแบบไหนมีโอกาสที่เขาจะให้เบอร์โทรศัพท์คุณมากกว่ากันครับแบบที่2แน่นอนเพราะว่ามันมีการแลกเปลี่ยนมันมีการได้เปิดกระเป๋าคุยกันและกันแล้ว คุณเห็นไหมครับเวลาที่คุณเริ่มได้ความไว้วางใจจากใครสักคนหนึ่งเนี่ยความซับซ้อนมันจะน้อยลงเวลาขอร้องอะไรเขาก็ให้เราง่ายขึ้นไม่ต้องมีขั้นตอนหรือพิธีการซับซ้อนอะไรมากมาย และข้อสุดท้ายเป็นวิธีการพูดที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ใจเวลาเข้าสังคม คือถ้าวันนี้คุณอยากให้คำพูดของคุณนะมันติดแน่นลงไปในใจคนจริงๆคุณต้องรู้จิตวิทยาของการชมที่ไม่ธรรมดาแต่คนสัมผัสได้ว่าคุณจริงใจ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพและใช้งานได้จริงๆ เมื่อก่อนนู่นเลยผมแอบประทับใจผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะ เราก็อยากจะทำให้เขาเข้าหาเราอะนะ ก็เลยไปชมเขาเยอะมากเลยเนี่ยเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนแต่งตัวเก่งมากเลยเราอะชอบสไตล์การแต่งตัวของเธอมากและผมจะชมสั้นๆแบบเนี้ยถี่มากหลายเรื่องเหลือเกิน ฟังดูแล้วเนี่ยผู้หญิงเขาก็พูดประมาณว่าแหม ชมเก่งต้องการอะไรปะเนี่ย อ่ะกลายเป็นแบบนั้นไป ถ้าตอบตรงนี้ก็คือมันธรรมดาเกินไปครับลองพูดใหม่ดู โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเราคิดว่าเธอเป็นคนแต่งตัวเก่งมากเลยนะอย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อวันศุกร์อะจำได้ไหมที่เราไปสัมมนาด้วยกันอะ ชุดสูทสีน้ำเงินที่เธอเลือกใส่อะมันดูน่าเชื่อถือมากเลยนะเราอะชอบมากเลย อ่ะเอาแค่นี้ก่อนคุณเห็นอะไรไหมครับ การชมที่ไม่ธรรมดามันคือการเจาะจงไปที่สถานการณ์ครับ ประโยคเมื่อกี้เจาะจงไปที่สถานการณ์งานสัมมนา แล้วลงรายละเอียดไปในสถานการณ์นั้นอีกว่าใส่ชุดสีน้ำเงิน พอใครได้ฟังแบบนี้นะบอกตรงๆเลยว่าเขาจะสัมผัสได้เลยว่าคุณจริงใจจริงๆเพราะมันออกมาจากความทรงจำของคุณนะเพราะมนุษย์ทุกคนนะเชื่อว่าสิ่งไหนที่ไม่สำคัญสิ่งนั้นจะไม่อยู่ในความทรงจำ แสดงว่าถ้าคุณเห็นเขาสำคัญจริงๆคุณจะจำไว้ในสมองแล้วชมออกมาจากความทรงจำของตัวเอง แต่ถ้าเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี่ยคุณอาจจะมีการพูดคุยกับเขาสักระยะหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งปุบปับชมตอนนั้นเลยนะ รอให้เวลามันผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วค่อยพูดกับเขา เช่นเมื่อกี้เนี้ยเราได้ยินเธอพูดประโยคหนึ่งเหตุการณ์ร้ายๆไม่ได้ทำให้เราตายแต่ทำให้เราโต เฮ้ยเราชอบประโยคนี้มากมันฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยอะขอบคุณมากเลยนะ เห็นไหมครับพูดถึงสถานการณ์และตามด้วยรายละเอียด ลองเอาทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ทั้งหมด3ข้อนี้ยังจำกันได้ไหมครับ 1. รู้ว่าคนตรงหน้าของคุณเนี่ยเขาชื่นชอบอะไรมากกว่า1อย่าง ลองตั้งคำถามเล่นๆดูว่าถ้าเขาเป็นเจ้าของรายการทีวีส่วนตัวเนี่ยเขาอยากให้มีช่องไหนบ้าง และนั่นแหละครับที่คุณจะได้ความชื่นชอบของเขาเป็น10 10อย่าง 2. คือคุณต้องรู้จังหวะในการพูดให้ถูกใจ เปรียบเสมือนกับการที่เรามีกระเป๋าคนละใบ คุณต้องปล่อยให้เขาเอาของในกระเป๋าขึ้นมาโชว์แล้วเขาจะไว้วางใจคุณมันจะช่วยลดความซับซ้อนในความสัมพันธ์ขึ้นเยอะ และข้อที่3รู้จิตวิทยาในการชมที่ไม่ธรรมดา ใส่ความเจาะจงลงไป เขาจะสัมผัสได้ว่าคุณนะชมเขาด้วยความจริงใจจริงๆดอกจันนะครับถ้าคุณจะชมใครก็ตามเนี่ย มันต้องออกมาจากความรู้สึกจริงๆมันเหมือนกับการที่คุณเห็นวิวสวยๆบนภูเขาครั้งแรกในชีวิตแล้วคุณรู้สึกดีกับมันมากๆเลย เหมือนกันครับจะชมใครให้รู้สึกก่อนแล้วค่อยชม ลองเอา3ข้อนี้ไปใช้ในการพูดคุยกับคนดูครับแล้วคุณจะเป็นที่รักในทุกๆสังคม ชื่นชอบ episode นี้สามารถพูดคุยกันได้ครับส่วนใครที่ชอบจิตวิทยาการพูดที่ทำให้คนประทับใจที่ทำให้คนชื่นชอบเนี่ยยังมีจิตวิทยาการพูดดีๆครับในกลุ่มปิดพูดพิชิตใจแบบคนเจ้าเสน่ห์ สามารถเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์เข้ากลุ่มใน Facebook ให้ ใต้คอมเมนต์นี้และในรายละเอียดนะครับ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาฟังยังมีเนื้อหาเกี่ยวกับการพูดชนะใจคนอีกจำนวนเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวจะลงไว้ในช่องนี้ กดติดตามกด Subscribe แล้วคุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆในอนาคต รับประกันได้เลยว่า 1 เดือนที่คุณพัฒนาตัวเองในช่องนี้ คุณจะมีการพูดที่เปลี่ยนไปแน่นอนครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปกับผม Eiffel Amazing Storytelling ครับ